Generation เนี่ยก็ค่อยๆเรียนรู้กันไปนะฮะบังเอิญพอเป็นผู้ระดับสูงเนี่ยโอกาสที่เราจะไปอยู่กับ Generation ซึ่งเข้ามาใหม่เนี่ยค่อนข้างยาก ก็ใช้เวลาสักพักบางที policy ที่เราบอกเนี่ยเราก็เฮ้ยทำไมคุยกับ gen ที่ติดเรามารู้เรื่องนะ แต่ผลพวงพลอยได้กับ gen ที่อย่าง Gen Y จะคุยกับ Gen X เขาพอทราบตามทัน Gen Z เริ่มไม่เข้าใจละหรือไม่อินกับสิ่งที่เราพูดดูแววตาก็พอรู้นะว่าแบบเฮ้ยเขาเข้าใจเขาอินมากน้อยแค่ไหน ก็เลยเรียนรู้ว่าการสื่อสารเนี่ยมันต้องใช้ gen แต่ละ gen ที่ติดกันเนี่ยเป็นตัวช่วยสื่อสาร สมัยก่อนจะจะเป็นลักษณะที่ว่าเฮ้ยผู้นำองค์กรพูดทีเดียวทุกคนเล่เล่ทำตามหมด แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่ละเขาอาจจะไม่เข้าใจ แล้วก็วิธีการที่สมัยก่อนเคยใช้ work มากับบริหารองค์กรเนี่ยปัจจุบันวิธีมันเปลี่ยนไปหมดพูดไปเสร็จปุ๊บระดับติดกันเข้าใจ ระดับด้านล่างเดินไม่เป็นละ โดยที่ไม่เข้าใจ ซึ่งถามผิดไหมก็ไม่ใช่ความผิดเขาก็ขึ้นอยู่กับเราก็ต้องมีวิธีการสื่อสารให้มันส่งไปถึงให้เขาเข้าใจบทบาทและหน้าที่และจุดประสงค์ที่เราต้องการจะทำอันนี้ไม่ได้ขี้เกียจนะครับพูดง่ายๆก็ให้ gen ที่ติดกันเขาดีลไป